กลับมากับการพรีวิวฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับยังคงเป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับระหว่างซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับทีมจากศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกานะครับจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่นี้จะคิกออฟในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยครับ มาดูกันที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับของกุนซือไบรอันเซเมเซอร์นะครับที่ยังไม่มีแต้มเลยครับจากสองเกมแรกนะครับเกมนี้พวกเขาต้องการจะชนะเหนือทัพเปแอสเชนะครับด้วยผลต่างอย่างน้อยสามประตูนะครับพร้อมกับลุ้นให้แอตเลติโกมาดริดเพื่อนร่วมกลุ่มนะครับพ่ายต่อโบตาโฟโกครับเพื่อหวังปาฏิหาริย์การผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนั่นเองครับสำหรับสภาพทีมครับมีปัญหาเล็กน้อยนะครับเมื่อจอร์แดนมอริสยังไม่ฟิตสมบูรณ์ครับน่าจะมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับส่วนโอบิดวากัสแล้วก็คิมกีฮีนะครับน่าจะอยู่ในข่ายใช้งานแม้ว่ารายหลังอาจจะมีอาการตึงกล้ามเนื้อรบกวนอยู่ก็ตามครับ ในขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทัพเปแอสเชครับภายใต้การคุมทีมของลุยส์เอนริเก้นะครับอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบไม่น้อยเลยครับหลังจากที่ถล่มแอตเลติโกมาดริดจากเกมแรก สี่ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนจะมาพ่ายโบตาโฟโกในเกมที่สอง ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับมีสามแต้มขอเพียงผลเสมอเท่านั้นในเกมนี้ก็เพียงพอต่อการการันตีผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายต่อไปครับสภาพทีมได้รับข่าวดีนะครับเมื่ออุสมานเดเบเล่กลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้วนะครับน่าจะออกสตาร์ทอยู่ในมานั่งสำรองไปก่อนนะครับเนื่องจากลุยส์เอนริเก้อาจจะ rotation ในบางตำแหน่งนะครับเพื่อรักษาความสดก่อนเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นั่นเองครับโดยแกนหลักยังคงมีจารุจิโดนารุมาผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีนะครับรวมไปถึงแนวรับอย่างอาชาร์พากีมี่ครับแดนกลางจะมีวิตินยาฟาเบียนรุยส์นะครับส่วนแนวรุกนำโดยควิชาควารัสเคเลียนะครับแบลลี่บาโคล่าครับที่จะประสานงานกับอีคังอินโดยมีอุสมานเดมเบเล่เป็นตัวสอดแทรกนั่นเองครับ คาดการณ์ทิศทางและความน่าจะเป็นสำหรับเกมนี้นะครับเกมนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงมีศักยภาพเกมรุกที่เหนือกว่า และก็ระบบ pressing เร็วนะครับน่าจะกดดันแนวรับเจ้าถิ่นได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับแล้วก็ด้วยคุณภาพผู้เล่น และก็ขุมกำลังที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับน่าจะต้อนเอาชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์ไปได้พร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกต่อไปครับ อีกหนึ่งคู่ครับสำหรับการพรีวิวฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ยังคงเป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่มเดียวกันเลยครับระหว่างแอตเลติโกมาดริดนะครับสโมสรชั้นนำแห่งศึกลาลีกาสเปนนะครับจะพบกับโบตาโฟโกทีมดังจากบราซิลนะครับคู่นี้คิกออฟในเวลาเดียวกันนะครับเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยครับมาดูกันที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของแอตเลติโกมาดริดนะครับภายใต้การคุมทีมของเดโกซิเมโอเน่นะครับพวกเขามีอยู่สามแต้มนะครับดังนั้นเกมนี้ต้องการชัยชนะเหนือโบตาโฟโกนะครับด้วยผลต่างอย่างน้อยสามประตูนะครับเพื่อแซงเข้าสู่รอบต่อไปและยังต้องลุ้นผลของระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ซีแอตเทิลซาวเดอร์ด้วยครับสภาพทีมของทัพตราหมีนะครับของเดโกซิเมโอเน่นะครับน่าจะนำโดยปาโบบาริออสนะครับที่ยิงสองประตูในเกมที่แล้วรวมไปถึง อักเซลวิเซลครับมาโกสยอเรนเต้นะครับแล้วก็อันบาโรโมราตาที่จะรับบทเป็นกองหน้าตัวเป้าสำหรับเกมนี้นะครับนักเตะทั้งหมดที่กล่าวมาพร้อมประจำการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับ มากันที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของโบตาโฟโกครับแชมป์จากบราซิลนะครับภายใต้การคุมทีมของฟิลิเป้ ลุยส์อดีตนักเตะของแอตเลติโกมาดริดนะครับอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงครับชนะมาสองเกมรวดนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้ขอเพียงเสมอก็เพียงพอต่อการผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมต่อไปทันทีครับสภาพทีมนะครับยังนำโดยแนวรับตัวแก่งอย่างบาสโตสนะครับขณะที่เกมรุกก็ฝากความหวังไว้ที่อีกอร์เชซุสรวมไปถึงซาวาริโนนะครับที่มีทั้งทักษะและก็ความเร็วแล้วก็ยิงประตูได้อย่างเฉียบคมครับ การคาดการณ์ทิศทางและความน่าจะเป็นของเกมนะครับเกมนี้ทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากเดินหน้าบุกตั้งแต่นาทีแรกนะครับการได้ประตูเร็วคือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเพื่อรักษาความหวังในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเกมนี้จึงเป็นเกมวัดความเด็ดขาดนะครับระหว่างเกมรุกของตราหมีกับเกมรับของโบตาโฟโกนะครับที่จะลงเล่นแบบไร้ความกดดันนะครับวิเคราะห์เกมนี้ครับด้วยสถานการณ์นะครับแล้วก็ความมั่นใจฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับมองว่าโบตาโฟโกใจกำลังมาครับมีดีพอที่จะไม่แพ้ในเกมนี้แถมดีไม่ดีอาจพลิกถึงชนะแอตเลติโกมาดริดเลยด้วยซ้ำไปครับ